ตรวจพบสารพิษตกค้างสูงที่สุดในผัก ห้า ชนิดนี้ค่ะ หลายคนทราบกันดีค่ะ ว่าผักเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้าหากเราไม่ระมัดระวังในการทำความสะอาดผักก่อนกิน ผักที่มีประโยชน์อาจกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ มาดู ห้า อันดับผักที่มีสารพิษตกค้างสูงที่สุด หนึ่ง ผักคะน้า พบสารตกค้าง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คะน้าเป็นผักที่นิยมในอาหารไทยหลากหลายเมนู แต่จากการตรวจสอบพบว่าคะน้ามีสารพิษตกค้างมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การล้างคะน้าให้สะอาดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ สอง พริกแดง พบสารตกค้าง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พริกแดงเป็นส่วนประกอบสำคัญในหลายเมนูอาหารไทย การล้างพริกให้สะอาดเป็นสิ่งที่ควรทำเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงสารพิษตกค้างนะคะ สาม ถั่วฝักยาว พบสารตกค้าง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถั่วฝักยาวที่เราชอบนำมากินแกล้มกับยำหรือส้มตำ ก็มีสารพิษตกค้างสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องล้างให้สะอาดทุกครั้งก่อนนำมากินแกล้มหรือประกอบอาหารนะคะ สี่ ผักคอส พบสารตกค้าง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผักคอสเป็นผักสลัดยอดนิยมที่สุดที่หลายคนชื่นชอบ แต่กลับตรวจพบว่ามีสารพิษตกค้างถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การล้างให้สะอาดก่อนรับประทานเป็นสิ่งที่ควรทำเสมอค่ะ ห้า กรีนโอ๊ก พบสารตกค้างถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผักกรีนโอ๊กที่นิยมทานเป็นสลัดต้องนำมาล้างให้สะอาดหมดจดก่อนรับประทานค่ะ สงสัยไหมคะ ทำไมผักถึงมีสารพิษตกค้างมากขนาดนี้ ก็เพราะว่าผักที่เราบริโภคกันเป็นประจำ มักจะต้องใช้สารเคมีในการปลูก เพื่อป้องกันและกำจัดศัตรูพืช สารเคมีเหล่านี้บางส่วนอาจตกค้างอยู่บนผัก ล้างผักให้สะอาดก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราเองนั่นแหละค่ะ และการบริโภคผักที่มีสารพิษตกค้างเป็นประจำ อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาการดูแลอวัยวะที่ช่วยขจัดสารพิษอย่างตับและไตจึงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากจะฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงแล้ว ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับการดูแลสุขภาพ การแพทย์จีนเน้นการดูแลรากฐานใหญ่ คือไตและตับ เพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการตามหลักทฤษฎี บำรุงไต บำรุงตับ บำบัดสารพัดโรค การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า